จัดส่งอีกหนึ่งกล่องนะคะ ต้นกล้าดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ก่อนจะออกเดินทางต้องรัดเข็มขัดให้ดีนะคะ <laughs> นี่ค่ะ รัดต้นแล้วก็รัดนี่ด้วยนะคะ ไม่ให้ เวลา เขา เคลื่อนย้ายกล่องนะคะบางทีเราต้องรัดไปให้แน่นค่ะ ต้นไม้จะได้ไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ดามกิ่งด้วยนะคะ ดามด้วยไม้นะคะ ดามแล้วก็เชือกมัดค่ะ แถมของแถมด้วยนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะค่าสี แถมไปให้นะคะ คนที่สั่ง ต้นกล้าบานไม่รู้โรย บางกล่องก็แถมน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะคะ เป็น น้ำปุ๋ยนะคะ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ กล้วยทำเองนะคะ ใส่เปลือกไข่ด้วยนะคะ เปลือกไข่มีแคลเซียมนะคะทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะคะ ก็นำไปผสมน้ำ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะต่อ1กระบวยรดน้ำนะคะ น้ำต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วเราก็ราดทำให้สีดอกสดด้วยนะคะ แล้วก็พืชแข็งแรงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ เข้าทักสอบถามได้นะคะ ว่ามีสีไหนบ้าง บางสีต้นจะไล่ระดับกันนะคะ เพราะว่าเพาะไม่พร้อมกันนะคะ บางต้นก็เล็ก บางต้นก็ใหญ่นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่เสียไป